But for now,
I'm stuck in the abyss, like a never-ending pit. 壁をぶち壊せ 'Cause I'm stuck in the abyss, I'm stuck in the abyss, I'm stuck in
ついてこいよ。
สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม What Dog นั่นเอง วันนี้ครับอยู่กับเกมที่มีชื่อ Dragon Ball Dokkan Battle Simulator Ultimate Evolution Hardcore Mode อะไร What the fuck? อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่ได้ทำการอัดคลิปเกม Dragon Ball Dokkan Battle ว่าเพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะ อยู่ดีอยากกลับมาเล่นคือเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมานานแล้วเว้ยแล้วอยู่ดีอยากกลับมาเล่นเว้ย แล้วคือผมกลับมาเนี่ยของไม่แจกเยอะมากนะตอนที่ผมมี 338 Dragon Stone ซึ่งพูดถึง Dragon Stone นี้แล้วต้องมาสุ่มกาชาเหมือนไอ้หน้าที่ผมเปิดตอนนี้อยู่เลย อันนี้มันเป็นกาชาใหม่ครับกาชาโดคัง Festival เป็นกาชาของพวกโกคูเบจิต้ากับตัว อวตารตัวเหี้ยแล้วนะแม่งตัวแล้วกูไม่รู้กูไม่ได้แฟนพันธุ์แท้ดราก้อนบอลขนาดนั้น แล้วซึ่งวันนี้ครับเมื่อวานเมื่อคืนนี้เลยครับผมเพิ่งมาอัดตอนเช้าก็คือมันอัปเดตกาชาใหม่กาชา โดคัง Festival อันนี้แล้วดูตัวละครแต่ตัวไม่เหมือนเป็นแบบ การ์ตูนแก๊กอะเหมือน Attack on Titan เนี่ยแต่มันทำมาเป็นการ์ตูนแก๊กอะ คิงงงอยู่ อ่ะเรามาดูตัวละครบ้างว่ามีตัวอะไรบ้างวะ คือเบจิต้าร่างซูเปอร์ไซย่าซูเปอร์ไซย่า3นะครับทำไมซูเปอร์ไซย่า3ผมมันดูไม่ค่อยยาวเลยวะไอ้เชี่ย คือผมไม่รู้มันดีด้วยแต่ผมพอผมอ่านความสามารถอะความเป็น leader มันก็ดีนะเว้ย อ่ะดูดิ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู detail แบบ passive หน่อยเดี๋ยว passive มันดีนะเว้ย cri บวก3 attack defense บวก200%อะ กับ damage reduction rate อีก50นะครับ แล้วก็ คือดีอ่ะเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีจะเพิ่ม attack 200 อันนี้เมื่อโดนโจมตีนะครับจะได้ defense เพิ่มอีก 200%ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่โคตรดีนะสำหรับผมผมว่าผมอยากได้มันในทีมครับถ้าไซส์ที่ผมอยากได้มันหนึ่งอย่างคือ leader มัน คือมันก็ดีนะ leader มันดีเลยแหละมันดีเลยใช่ปะ ที่ผมเข้าใจคือมันดีเว้ย แล้วมันอยู่ในหมวด Transmission Boost นะครับ มันมี LR โกฮังผมอยู่กับ LR พวกนี้คือผมอยากจะได้มันมา แล้วมันมีตัวนี้ด้วยที่ผมชอบท่านจะชอบ อีกตัวนึงได้เป็นตัวของโกคูร่างเด็กหรือเปล่าร่างมินิ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็เอาจริงมันก็ดีแต่ผมว่าดีไม่เท่าเบจิต้าตัวเมื่อกี้ผมอยากได้เบจิต้ามากกว่า สำหรับผมนะผมอยากได้เบจิต้ามากกว่าผมส่วนไอ้ตัวนี้ครับไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ครับไอ้ตัวไอ้อวตารเนี่ยแม่งมันชื่อเหี้ยอะไรวะ โกลิโอเหรออ่านถูกปะวะช่างแม่งเป็นตัวหนึ่งที่ไม่อยากได้ครับมึงไม่ต้องมานะแต่พลังมันก็ดีเหมือนกัน ไม่ใช่มันแย่ขนาดนั้นคือมันดีแหละครับแต่มัน คือมันอยู่ในหมวดหมู่ Demonic Power มันมี LR ผมอยู่นะครับไม่มี LR โกหังม่วงด้วยที่ผมยังทำไม่เสร็จ แต่ส่วนตัวไม่อยากได้ ได้มาก็ดีก็เฉยๆอ่ะนี่อย่างอันนี้เฉยๆอันนี้ไม่ไอ้ตรงหลังนี้ไม่ค่อยดีละไม่ค่อยอยากได้ละคืออย่าโผล่มาได้ใส่ โอเคมาเราสุ่มกันเลยดีกว่า คือผมมีทั้งหมด338 Dragon Stone แล้ว มันสุ่ม50รอบเนี่ย ไม่ใช่สุ่ม multi summon อ่ะ50 Dragon Stone 50เพชรอ่ะผมเรียกง่ายว่า50เพชรอ่ะ เราผมได้สุ่มทั้งหมด6รอบ น่าจะดีนะสุ่ม6รอบก็ดี โอเคมา ผมไม่ไปสุ่มกับชาย LR แล้วคือตัวละครผมมันน้อยเว้ย ผมอยากมาหาไอ้พวกเนี้ย เพื่อไปทำทีมหอนๆดีๆสักอัน เคมาขอเถอะโอ้โหพูดดีขนาดนี้กูจะได้วะเนี่ย ขอดีๆอ่ะขอดีๆอ่ะน้อง โอ้โหกูหังเอ้ยไอ้พวกตัวเด็กมากูได้ตัวเด็กเหมือนกันกูช้าเลย แปลงร่างซุปเปอร์เฟียโอ้โห มันดีไปเลยนะทุกคน ผมดูแอนิเมชันไม่เป็นด้วยดิเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะไม่รู้หรอกเฮ้ยอันนี้คือมันดีปะมันก็มันสวยเฮ้ย อันนี้คือมันดีปะเนี่ยหรือกูเฮ้ยอย่างนั้นแม่งกากแน่เลยวะ เบจิต้า SR โอ้ยโอ้โหได้2ตัวเลยหอยรับกูจัด โอ้ R ครับ SR คุยลิน SR หมายเลข16โอ้โห ตัวท้ายเหรอเฮ้ย โดคัง Festival ไอตัวเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูผมเลื่อนผ่านอ่ะมันดีปะวะ เฮ้ยดีปะดีปะดีปะเฮ้ยน่าจะดีนะผมไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้แม่งเลื่อนผ่าน หุย หุย โดคัง Festival เฮ้ย ไอตัวดีปะ ดีเลยนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อตัวนี้ไงที่ผมอยากได้ผมได้แล้วไอ้ตัวนี้ผมอยากได้ใช่ใช่ใช่ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ได้เลยเฮ้ย เชี่ยเฟี้ยวว่ะ ดีครับดีครับแต่อันนี้ของแถมเหรออันนี้ดีปะวะไม่รู้อ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่จะดู ร่างท้าย ดูไงวะกดค้างนี่ ดีป่ะผู้นำฝ่ายสีแดงเหรอ มันดูไม่ค่อยเก่งเลยวะ อันนี้คือมันดีวะทุกคน มันดูไม่เก่งเลยวะ เปิดมาได้ดีเว้ยขออีกได้ปะขออีกได้ปะ ยังไม่ได้ไอ้พวกตัวจิ๋วๆเลยได้ตัวจิ๋วๆอะขอหน่อยขอหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คือดีปะ มันขี่เลยนะเว้ยไอ้ซาตานขี่จากมัมบูอ่ะอันนี้คือดีปะดีดิ ไหนไหนไหนมานี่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 กาชานี้ดูเหมือนจะไม่มี LR ใช่ปะไม่มีไม่เป็นไรผมมาหาตัวเพิ่มเฉยหาตัวตำทีมาดิ มา ไอ้ตัวอะไรละอุ้ยได้อีกตัวได้อีกตัว ไอ้ได้2ตัวไปปลดล็อกเฟสทางเพิ่ม เชดดีดีครับดีก็ดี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 หาตัวเข้าทีมเว้ยแต่ ขออีกได้ปะ เมื่อกี้จอมาบานแล้วซาตานขี่จามันบู ขออีกแล้วว่าผมหา NR มาทำทีม เร็วเร็ว โอ้ตัวซ้ำมึงโอ้โหมึงจะโผล่มาทำไมสองตัวเบอไอชิบะตัวซ้ำสองรอบเลย มีอีกอุ้ย ไม่ใช่ตัวที่ฉันตามหาแต่ดีป่ะวะตัวอะไรวะเนี่ย จาบันภูสีเหลืองครับ จามือธาตุเหลือง งั้นๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้ดีอ่ะ ทำไมผมมันเมื่อกี้ผมสุ่มไปสองรอบแล้วไม่ใช่เหรอ มันต้องเป็นรอบฟรีแล้วไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยเกมโกงกูปะเนี่ย เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยนะผมเสียมา100แล้วเฮ้ย เกมมันโกงกูปะเนี่ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ย ช่างมันเถอะ เกมโกงกูปะเนี่ยเฮ้ยเอาดีๆมาโอ้โหอันนี้เกลือว่ะผมว่าเกลือว่ะแม่งเอ้ยไปเฮ้ยกระจกแตกวะไม่กลายร่าง มันแปลงร่างมันแปลงร่างกระจกแตกเพ่ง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  สวยบายกายเว้ยได้ SR หนึ่งตัวอุ้ยสองกระจกแตกเฮ้ย เฮ้ยดวงมาอันนี้คือดีป่ะ ได้แล้ว ได้แล้วว้าย SR โกคูร่างมินิ พวกตระกูลร่างมินิได้มาแล้วครับหนึ่งตัวสวยเว้ย แต่อยากได้เบจิต้าขอเบจิต้าด้วยได้ป่ะ สองกระจกแตกเลยด้วย ได้อีกตัว ขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัวไม่ขอเลยเยอะ <laughs> ดูขอเยอะอยู่นะไอ้สัตว์เกมมันคงบอกเนี้ย ดูเหมือนไม่ได้การันตี SR ตัวสุดท้ายนะครับ อุ้ย yes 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 ได้ครบแล้วเว้ย ไม่ต้องเปลือง Dragon Stone เยอะเก็บไว้สุ่มอย่างอื่น อ้าว คือกูไม่ได้รอบฟรีเหรอคือกูเข้าใจผิดวะเดี๋ยวนะ อ๋อมันมีเขียนอยู่นี่ไงผมทำไมกูไม่อ่านวะ เราจะมีโอกาสได้ตัวหน้าแบนเนอร์ในพวกนี้หรือเปล่า ผมน่าเข้าใจเป็นอย่างนั้นนะเชี่ยอย่างนี้ก็ดีดิโอ้ผมได้ตัวที่ต้องการมาแล้ว3ตัวครับ เชี่ยดีดีดีเลยดีมากๆดีมากๆเดี๋ยวผมให้ดูตัวละครผม เนี่ยตัวละครผมไม่เยอะมากผมมันจะปั้นไอ้นี่นะ <laughs> ผมไม่รู้มันดีป่ะแต่ผมจะปั้นมัน อยู่ไหนวะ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 โกเบจิต้าเบจิต้าผมสนใจเบจิต้าที่สุดนะ อันนี้โอ้โหเย้ เดี๋ยวเย้ ด่านนี้เหรอด่านอะไรวะมายังอ่ะด่านเนี้ย ด่านนี้มายังวะ นะ loading นานหน่อย to event โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเดี๋ยวไปซ้อมกันไปซ้อมกันที่หลัง yeah let's go let's fucking go อยากได้สองตัวนี้ได้สุดเลยเว้ย มันผมว่ามันแจกละ <laughs> มันผมว่าทุกคนน่าได้เหมือนกันมันไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นหรอกผมว่า แต่ทุกคนน่าได้เหมือนกันครับ ก็ใครอยากได้กาชาดีๆก็มาส่งครับผมผู้เล่นใหม่ครับอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ แต่ผมได้ตัวที่ผมต้องการผมก็ happy แล้ว ไหนเบต้าไหนเอาเบต้าฟิตแล้วกูลืมนี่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 เบจิต้า ใช้ลายใช้ลายโอเค Let's go Let's fucking go ได้ตัวหนึ่งได้เบจิต้าด้วยเบจิต้าอยู่ไหนวะ นี่ได้มา2ตัวด้วยเชฟ ยาฮู เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะมีคลิป Dragon Ball Dokkan หรือเปล่าหรือผมจะ ถ้าคลิปต่อไปมาแน่ๆคือคลิปเปิดกาชาแหละโอเคงั้นมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม